วันนี้ผมจะเล่าเรื่องทางโค้งร้อยศพ โค้งที่ใครๆก็เตือนว่าอย่าประมาท ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งอันตราย ผมเคยลองดี ขับรถไปกับเพื่อนตอนตี 2 แสงจันทร์สลัวหลัวส่องทางข้างหน้า พอถึงโค้งนั้น อากาศเย็นเยือกแปลกๆ เพื่อนผมทัก เฮ้ย เหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหน้าเลยว่ะ ผมมองตามแต่ไม่เห็นอะไร คิดมากน่า ผมตอบ จังหวะนั้นเอง ไฟหน้ารถส่องไปที่ร่างหญิงสาวชุดขาว ยืนอยู่กลางถนน ผมเบรกแทบไม่ทัน รถส่ายไปมา เห็นไหม ผมบอกแล้ว เพื่อนผมเสียงสั่น ผมตั้งสติ มองไปที่เดิม หญิงสาวหายไปแล้ว เหลือแต่ความเงียบที่น่าขนลุก หลังจากนั้นมา ผมไม่เคยขับรถผ่านโค้งนั้นตอนกลางคืนอีกเลย ใครที่คิดจะลองดี ผมเตือนไว้เลยว่า อย่าประมาท เพราะคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนผมด้วยไก